วันนี้กินไปเรื่อยพามาร้านลับที่ไม่ลับนะครับ เอ๊ะ ยังไง <laughs> พามาร้านท่าพระจันทร์นะครับ อยู่อำเภอบ้านปกนะครับ ก็ถ้า โลเคชั่น ใกล้ๆก็อยู่แถวโคโค่วิวครับ โรงแรมโคโค่วิวสมุทรสงครามนะครับ นี่ครับ ก็เดินเข้ามาในร้านนะครับ วิวสวยมากครับผม อยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลองเลยนะครับ สวยมากครับ สว่างจ้าเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ริมน้ำสวยงามครับผม นี่ครับ แล้วมองไปไกลๆก็จะเห็นสะพานนะครับ สะพานข้ามฝั่งนะครับ สวยงามครับ แล้วก็อยู่ติดวัดเลยครับ อาจจะได้วิวได้ feel หมาหอนนิดหน่อย <laughs> ล้อเล่นนะครับ <laughs> ก็เงียบครับ เงียบเลยครับ คือบรรยากาศดีมากครับ ลมพัดเย็นจริงครับ พัดลมสบายสบายสบายมากนะครับ นี่ครับผม เวลาเปิดปิดนะครับ ตามนี้เลยเนาะ 10 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งนะครับ นี่วันนี้ผมมากินก็สั่งเป็นเมนูหมูกระทะนะครับ นี่มาชุดใหญ่เลยนะนี่ชุดใหญ่นะครับ300กว่าบาทนะครับ มีเต้าหู้นะครับ มีหมู3ชั้นนะครับ มีปูอัดนะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ นี่ครบรสเลยนะครับ แล้วก็จะมีผัก มีมาม่า มีไข่นะครับ นี่กระทะอย่างใหม่เลยขอบอกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็มาได้นะครับ เวลาร้านเปิดนะครับ 10 โมงถึง2ทุ่มครึ่งเนาะนะครับ มาได้เลยนะ นี่น่ากินนะครับ แนะนำเลยนะครับผม วันนี้จบการรีวิวจะเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วขอก่อนนะ <laughs>